คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกคนว่าทุนน้อยสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนก็ เล่นให้คนสำหรับทุนน้อยบ้างนะครับ เป็นเกม อะไรเนี่ย Jewelry เหรอ Off ไม่ใช่นะ Jewel Property อะไรสักอย่าง <laughs> โอเค ทุน 200 นะครับ bet 4ไปก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน bet มากไม่ได้นะ ทุนเรามาน้อยนะครับ เอา scatter มาเลยหรือเปล่า เอ้ยยังไม่มาครับช่องที่ 5 ยังไงเอ่ย ช่องที่ 6 สุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคน โอ้โห ไม่มาว่ะ ไปต่อครับ จะอยู่ได้นานสักแค่ไหนเชียวนะครับ ทุกคน 200 บาทนะฮะก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แอดว่าจะเล่นช่วงสัก 2-3 ทุ่ม หลับเฉยเลยสะดุ้งตื่นมารีบเลยนะครับ เผื่อ FC รออยู่ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเพลียด้วย บางทีก็อยากจะพักผ่อนนะครับทุกคน แต่ก็บางคนก็บอกว่า นอนทำไมนะครับ เดี๋ยวก็ต้องตื่นอยู่ดีครับ <laughs> จริงไหม ก็ยินดีกับคนที่ได้กิจกรรมไปเป็นยังไงกันบ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ฝากแบบ รีวิวกันได้นะครับผม คอมเมนต์กันพูดคุยกันได้เลยนะครับ ทั้งในเฟซแล้วก็ในใต้คลิปได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีขึ้นมาอีกแน่นอนนะครับ แบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารอบนี้แจกไป10ยูทนะ ตอนนี้ยังกำไรยังไม่มีแต่ก็ ทุนยังไม่ค่อยลดนะครับ โอเค ดอกนี้ 48 อุ้ยเยอะอยู่ 10 ต่อ เอ้ย 10 เท่าได้ เอ้ามาอีกแล้ว 54 ครับ เอามา เริ่มเห็นกำไรแล้วครับทุกคน บอกเลยว่าทุนน้อยก็ถอนได้นะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ทุนน้อยๆเนี่ย ค่อยๆปั้นเอานะครับ <laughs> ไม่เข้าอีกแล้ว scatter มาหลายรอบแล้วนะ ดูดิ มาทีสอง มาแค่2เองอะ โอเคได้1 บาท สุดยอดจริง <laughs> ยังไงเอ้ย300แล้วครับ มาสวย14ครับดอกนี้ อ่ะ เอา ขอถอนไวๆหน่อยได้ไหม โอ้โห ก็ไม่มาอยู่ดีนะครับ กี่รอบแล้วเนี่ยที่ได้ลุ้น เอามาอีกแล้ว เอาดูดิ เฮ้ย มันต้องโดนเราสักรอบแล้วทุกคน ดูแล้ว กำไรยากเย็นเหลือเกินนะครับ ก็มีคนถามแอดมาเหมือนกันนะครับว่า เพจชื่ออะไร ก็จะบอกว่าเพจก็ ช่อง 2morrow and เศรษฐีดูไบเลยนะครับ ก็เป็นชื่อช่องหลักกับช่องสำรองเลยนะครับ โอ้โห ดอกนี้ 192 จัดไปครับ เมกะวิน กระดิ่งมาแล้วครับ ทุกคนมีกำไรให้เห็นแล้วนะตอนนี้ เอาแล้วไง สวยๆ เฮ้ยมัน เดี๋ยวนะ มันก็ได้อยู่นะเนี่ย ตอนนี้กำไรเราเท่าตัวแล้วนะ bet 4ก็ถอนได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดค่อยเพิ่ม bet เอานะครับ มองดูแล้วเดี๋ยวเอาให้มัน เพิ่มไปสัก bet 10อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 10 ไม่เกิน 12 นะครับ เพราะว่าทุนเรามันมาน้อยเราอย่าไปเล่นเยอะมากนะครับ ทุกคนมันก็จะเกิดการ หมดนะครับผมหมดดากนั่นเอง <laughs> โอ้สวย 40ไหม 48 ครับ 6 อันเหมือน แจมเพิ่ม bet เลย bet 8แล้วกัน เอ้ย bet 6ไปก่อนเนาะ หรือจะ bet 8ดีวะ bet 6ก็แล้ว มี bet 8ด้วยผมเห็นแล้ว เดี๋ยวถ้า bet 6ไม่โอเค เล่น bet 8เลยนะครับ เลขมงคลของแอด bet มงคล bet มงคล FC ตั้งให้นะครับ โอ้ย scatter ก็ไม่มาเลยเนาะ มองดูแล้ว bet 6จากเกลือเหมือนกันนะครับเนี่ย เหลือ400แล้วครับทุกคนเมื่อกี้ยังเพิ่มดีๆอยู่เลย bet 4โอ้โห เฮ้ย กี่ดอกแล้วเนี่ยนี่ไม่เข้าเลย เฮ้ยดูดิ ไม่ไหวแล้วทุกคน เบ็ด8แล้วกัน ยังเข้าบ้าง โอ้ my god เบ็ด6ทำพิษแล้วครับตอนนี้ เบ็ด8น่าจะได้ยาวๆอ่ะบอกเลยว่าแอดเอายาวๆแอดชอบนะครับ มันน่าจะเข้ากับแอดดีครับผม เฮ้ย ล่วงว่ะทุกคน ได้ถอนไหมครับเนี่ย โอ้ my god โห เอาเรื่องจัดเลยครับมีแววจะไม่รอด เบ็ด8ก็แล้ว แอดคงได้แค่เบ็ด8พอ เล่นไปยาวๆ จะกลับมาเท่าทุนแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวช่วงนี้จะเล่นทุนน้อยให้นะครับวันนี้ อุ้ยตอนนี้มันก็4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ เอามาหรือเปล่าดอกนี้ไม่มานะครับ กลับมาเท่าทุนแล้วครับทุกคนตอนนี้เหลือ200อ่ะ100กว่าแล้วด้วย โอ้ my god มันยากอะไรขนาดนี้ เอ ได้แบบเล็กๆน้อยๆอะครับทุกคนตอนนี้ ว่าวหลายดอกอยู่นะ ได้ทีก็ได้ดอกเล็กๆน้อยๆเองเนี่ยแบบเนี้ย2 บาท3 บาทนะครับ สวยครับ31จัดไป เอ 144ครับผม245 โอ้ทุกคนดูดิมันไม่ให้จริงๆเหรอเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้100กว่าสุดท้ายแล้วนะครับ มา105สุดท้าย130จ้ะรัวๆกดไป กดสลับบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวกดแบบว่าล็อกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ101สุดท้ายแล้ว และท้ายสุด80สุดท้ายครับ70 60โอ้ my god เรียบร้อยแน่ๆ โอ้โห โคตรสุดเลยเกมนี้42 34 26เรียบร้อยครับผม อะไรจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหม เอา มาดิโอ้ยดูตัววายดิ โอเคยังไม่หมดยังไม่หมด มาอุ้ยเข้า scatter เฉยเลยปาฏิหาริย์มีจริงครับผม เรียบร้อยครับ bet 8นะ มาได้ไงครับเนี่ย หุยเมื่อกี้เหลือกี่บาทเอง จริงๆมันหมดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเปลี่ยนจากตัว K ก็จะเป็นตัว Y นะครับถ้าตัว K ลงมาอย่างนี้เนาะก็จะล็อกไว้ด้วยนะครับเป็น Y เหนียวหนึบนะครับผม มาได้ไงครับเนี่ยไม่น่าเชื่อ บอกเลยว่าเนี่ยเป็นไง bet 8นะครับเป็น bet มงคลของแอดจริงๆ68ครับดอกนี้อ่ะอีก4รอบ3อีก3หมุนไม่รวมรอบนี้นะครับ ช่องแรกกับช่องสุดท้ายก็จะไม่มี Y ลงนะ สวยครับอย่างนี้โอ้โห พอได้เห็นกำไรนะครับ พอเลยแอดพอเลยนะครับบวก free spin ไปอีก1รอบจัดไป สวยครับ อีก1 2 3สวย โอ้โหดอกสุดท้ายปิดได้สวยกว่าอีก เงินรางวัลก้อนโตไปที่183ครับผม สุดยอดเลยนะครับเมื่อกี้ก็ดูใครๆดูก็ว่าไม่รอดแน่นอนนะครับผมแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหม ทีนี้ก็เราจะถอนที่600แล้วกันนะกำไร400นะครับ เอาให้มันเหลือสัก600เนาะ เอ้าเรามีเศษ4อีก โอเคมีอยู่ ก็น่าจะเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะครับผม เอ้ายังมีอีกอ่ะโอเคไม่เป็นไร ก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเราเอาถอน600แล้วกันนะครับทุกคนก็ กำไร400เนาะไม่รวมทุนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รอดเฉยเลยนะครับใครๆดูไม่รอดแน่นอนนะครับ ดูให้จบนะครับ ดูไม่จบนี่ถือว่าพลาดแน่นอนเลยนะครับ เกมนี้ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะ โอเค ก็ยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลไปจริงๆนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับ กับสำหรับคนที่มาร่วมกันหลายคนเลยนะครับ ผลลิ้นพันแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปหาน้ำกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะครับ บายครับผม